สวัสดีครับวันนี้เราจะพามาทำความรู้จักกับบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ท่านหนึ่งนามว่าสุนทรภู่ครับ พระสุนทรวโหนนามเดิมภู่หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าสุนทรภู่เป็นอาลักษณ์ชาวไทย ที่มีชื่อเสียงเชิงกวีเขาได้รับยกย่องเป็นเชคสเปียร์ประเทศไทย เกิดหลังจากตั้งกรุงรัตนโกสินทร์ได้ 4 ปี ได้เข้ารับราชการเป็นอาลักษณ์ราชสำนักในรัชสมัย พระบาทสมเด็จพระทหารพลเมื่อสิ้นรัชกาลได้ออกบวชเป็นเวลาร่วม20 ปีก่อนจะกลับเข้ารับราชการ อีกครั้งในปลายรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนักห้างเจ้าอยู่หัว โดยเป็นอาลักษณ์ในสมเด็จเจ้าจุฑามณีกรมขุนอิศรังสังครในสมัยรัชกาลที่ 4 ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นพระสุนทรวโหร เจ้ากรมอาลักษณ์ฝ่ายพระราชวังบวรซึ่งเป็นตำแหน่งราชการสุดท้ายก่อนสิ้นชีวิต สุนทรภู่เป็นกวีที่มีความชำนาญทางด้านกลอนได้สร้างขนบการประพันธ์กลอนนิทานและกลอนนิราศขึ้นใหม่ จนกลายเป็นที่นิยมอย่างกว้างขวางสืบเนื่องมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันผลงานที่มีชื่อเสียงของสุนทรภู่มีมากมายหลายเรื่องเช่นนิราศภูเขาทองนิราศสุพรรณเพลงยาวถวายโอวาทกับพระชัยสุริยาและพระอภัยมณีเป็นต้นโดยเฉพาะเรื่องพระอภัยมณีได้รับยกย่องจากวรรณคดีสโมสรว่าเป็นยอดของวรรณคดีประเภทกลอนนิทานและเป็นผลงานที่แสดงถึงทักษะความรู้และทัศนะของสุนทรภู่อย่างมากที่สุดงานประพันธ์หลายชิ้นของสุนทรภู่ได้รับเลือกให้เป็น ส่วนหนึ่งในหลักสูตรการเรียนการสอนนับแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน เช่นกาบพระชัยสุริยานิราศพระบาทและอีกหลายๆเรื่อง สุนทรภู่มีชื่อเดิมว่าผู้เกิดในสมัยรัชกาลที่ 1แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ เมื่อวันจันทร์เดือน 8 ขึ้น 1 ค่ำปีมะเมียจุน 1148 เวลาเช้า 2 โมง ตรงกับวันที่ 26 มิถุนายน พุทธศักราช 2329 ณ บริเวณด้านเหนือของพระราชวัง ซึ่งเป็นบริเวณสถานีรถไฟบางกอกน้อยปัจจุบันนี้เชื่อว่า หลังจากสุนทรภู่เกิดได้ไม่นานบิดามารดาก็หย่าร้างกันบิดาออกไปบวชอยู่ที่วัดปากกร่ำอันเป็นภูมิลำเนาเดิม ส่วนมารดาได้เข้าไปอยู่ในพระราชวังหลังถวายตัวเป็นนางนมของพระองค์เจ้าหญิงจินจงกริจงพระธิดาในเจ้าฟ้ากรหลวงรุสันเกาสรัต ดังนั้นสุนทรภู่จึงได้อยู่ในพระราชวังหลังกับมารดาและได้ถวายตัวเป็นข้าในกรมพระราชวังหลังสุนทรภู่ยังมีน้องสาวต่างบิดาอีก2 คนชื่อฉิมและนิ่ม เชื่อกันว่าในวัยเด็กสุนทรภู่ได้ร่ำเรียนหนังสือกับพระในสำนักวัดชีปะขาว ซึ่งต่อมาได้รับพระราชทานนามในรัชกาลที่ 4ว่าวัดศรีสุดารามอยู่ริมคลองบางกอกน้อย ตามเนื้อความส่วนหนึ่งที่ปรากฏในนิราศสุพรรณต่อมาได้เข้ารับราชการเป็นเสมียน ในระหว่างกรมพระคลังสวนในกรมพระคลังสวนแต่ไม่ชอบทำงานอื่นนอกจากแต่งบทกลอน ซึ่งสามารถแต่งได้ดีตั้งแต่ยังรุ่นหนุ่มจากสำนวนกลอนของสุนทรภู่เชื่อว่าผลงานที่มีการประพันธ์ขึ้นก่อนสุนทรภู่อายุได้ 20 ปี คือก่อนนิราศเมืองแกลง เห็นจะได้แก่กลอนนิทานเรื่อง โคบุตร สุนทรภู่ลอบรักกับนางข้าหลวงในวังหลังคนหนึ่งชื่อแม่จันชรอยว่าหล่อนจะเป็นบุตรหลานผู้มีตระกูล จึงถูกกรมพระราชวังหลังกริ้วจนถึงให้บวยและจำคุกคนทั้งสองแต่เมื่อกรมพระราชวังหลังเสด็จทิวคตในปีพุทธศักราช 2349 จึงมีการอภัยโทษแก่ผู้ถูกลงโทษทั้งหมดถวายเป็นพระราชกุศล หลังจากสุนทรภู่ออกจากคุกก็เดินทางไปหาบิดาที่เมืองแกลงจังหวัดระยองการเดินทางครั้งนี้สุนทรภู่ได้แต่งนิราศเมืองแกลงพรรณนาสภาพการเดินทางต่างๆเอาไว้โดยละเอียดกลับจากเมืองแกลงคราวนี้สุนทรภู่จึงได้แม่จันเป็นภรรยา แต่กลับจากเมืองแกลงเพียงไม่นานสุนทรภู่ต้องติดตามพระองค์เจ้าปาดมวงในฐานะมหาเล็กตามเสด็จไปในงานพิธีมาฆบูชาที่พระพุทธบาทเขตจังหวัดสระบุรีในปัจจุบันเมื่อปีพุทธศักราช 2350 สุนทรภู่ได้แต่งนิราศพระบาทพรรณนาเหตุการณ์ในการเดินทางคราวนี้ด้วย สุนทรภู่กับแม่จันมีบุตรด้วยกันหนึ่งคนชื่อหนูพัดได้อยู่ในความอุปการะของเจ้าครอกทองอยู่ส่วนหนุ่มสาวทั้งสองมีเรื่องระหองระแหงกันเสมอจนภายหลังก็เลิกรากันไป ระหว่างรับราชการสุนทรภู่ต้องโทษจำคุกเพราะถูกอุทธรณ์ว่าเมาสุราทำร้ายญาติผู้ใหญ่แต่จำคุกได้ไม่นานก็โปรดพระราชทานอภัยโทษเล่ากันว่า เนื่องจากพระบาทสมเด็จพระทุเลศล้านพาลัยทรงติดขัดบทพระราชนิพนธ์เรื่องสังทองไม่มีใครแต่งได้ต้องพระทัยภายหลังพ้นโทษสุนทรภู่ได้เป็นพระอาจารย์ถวายอักษรสมเด็จพระเจ้าบรวงเจ้าฟ้าอาภรณ์พระราชโอรสในรัชกาลที่สองเชื่อว่าสุนทรภู่แต่งเรื่องสวัสดิรักษาในระหว่างเวลานี้ ในระหว่างรับราชการอยู่นี้สุนทรภู่แต่งงานใหม่กับแม่นิ่มมีบุตรด้วยกันหนึ่งคนชื่อพ่อตาก สุนทรภู่รับราชการอยู่เพียง 8 ปีเมื่อถึงปีพุทธศักราช 2367 พระบาทสมเด็จพระทหารพลเสด็จสวรรคตหลังจากนั้นสุนทรภู่ก็ออกบวชแต่จะได้ลาออกจากราชการก่อนออกบวชหรือไม่ยังไม่ปรากฏแน่ชัดแม้จะไม่ปรากฏโดยตรงว่าสุนทรภู่ได้รับพระบรมราชูปถัมภ์จากราชสำนักใหม่ไหนพระบาทสมเด็จพระนักห้างเจ้าอยู่หัวแต่ก็ได้รับพระอุปถัมภ์จากพระบรมวงศานุวงศ์พระองค์อื่นอยู่เสมอเช่นปีพุทธศักราช 2372 สุนทรภู่ได้เป็นพระอาจารย์ถวายอักษรเจ้าฟ้ากลางและเจ้าฟ้าปิ๋วพระโอรสในเจ้าฟ้ากุณฑลธิบดีปรากฏความอยู่ในเพลงยาวถวายโอวาทนอกจากนั้นยอ อังได้อยู่ในพระอุปถัมภ์ของพระองค์เจ้าลักษณคณาคุณและกรมหมื่นอัปสรสุดาเทพซึ่งปรากฏเนื้อความในงานเขียนของสุนทรภู่บางเรื่องว่าสุนทรภู่แต่งเรื่องพระอภัยมณีและสิงหไตรภพ ถวาย สุนทรภู่บวชอยู่เป็นเวลา 20 ปีระหว่างนั้นได้ย้ายไปอยู่วัดต่างๆหลายแห่งเท่าที่พบระบุในงานเขียนของท่านได้แก่วัดเลียบวัดแจ้งวัดโพวัดมหาธาตุและวัดเทพธิดารามงานเขียนบางชิ้นสื่อให้ทราบว่าในบางปีภิกษุผู้เคยต้องเร่ร่อนไม่มีที่จำพรรษาบ้างเหมือนกัน ผลจากการที่ภิกษุภู่เดินทางธุดงค์ไปที่ต่างๆทั่วประเทศ ปรากฏผลงานเป็นนิราศเรื่องต่างๆมากมาย และเชื่อว่าน่าจะยังมีนิราศที่ค้นไม่พบอีกเป็นจำนวนมาก งานเขียนชิ้นสุดท้ายที่ภิกษุภู่แต่งไว้ก่อนลาสิกขาบทคือรำพันพิลาป โดยแต่งขณะจำพรรษาอยู่ที่วัดเทพธิดารามพุทธศักราช 2385 ปีพุทธศักราช 2385 ภิกษุภู่จำพรรษาอยู่ที่วัดเทพธิดาราม ที่มีกรมหมื่นอัปสรสุดาเทพ ทรงอุปถัมภ์คืนหนึ่งหลับฝันเห็นเทพยดาจะมารับตัวไปเมื่อตื่นขึ้นคิดว่าตนถึงฆาตจะต้องตายแล้ว จึงประพันธ์เรื่องรำพันพิลาปพรรณนาถึงความฝัน และเล่าเรื่องราวต่างๆ ที่ได้ประสบมาในชีวิตหลังจากนั้นก็ลาสิกขาบทเพื่อเตรียมตัวจะตายขณะนั้นสุนทรภู่มีอายุได้ 56 ปี ขอขอบคุณข้อมูลจาก wikipedia wikiman.co และขอขอบคุณที่รับชมและติดตามช่องของเรานะครับ